หนึ่งนาทีกับกปถ กรมการขนส่งทางบกเปิดให้บริการเช่าพื้นที่ ศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของจังหวัดเชียงราย โลจิสติกฮับแห่งใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งค่ะ ศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของรองรับการขนส่งสินค้าบนเส้นทางสาย อาร์ สาม เอ เปิดให้บริการเช่าพื้นที่อาคารชานชาลาขนถ่ายสินค้าจำนวนหนึ่งหลัง อาคารคลังสินค้าจำนวนสองหลัง และสำนักงานที่อาคารทั้งสองหลัง พร้อมมีบริการ reefer plug สำหรับชาร์จไฟตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็น ผู้สนใจสามารถยื่นความประสงค์เข้าใช้พื้นที่ภายในศูนย์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยตรวจสอบพื้นที่ว่างทางเว็บไซต์ ที ที เอ็ม เอส ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมการขนส่งทางบก ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม